มาแล้วค่ะล่าสุดนี้เปิดประวัติโกบอยอดีตนักธุรกิจเจ๊ง 40 ล้านสู่ยูทูบเบอร์ดังทำคอนเทนต์เพื่อนบ้านในเรือนจำค่ะ โกบอยอดีตนักธุรกิจท่องเที่ยวเจ๊ง 40 ล้านสู่ยูทูบเบอร์ชื่อดังมุ่งทำคอนเทนต์เปิดใจของผู้ขังในเรือนจำกำลังเป็นที่พูดถึงในสังคมนะคะกับโกบอยค่ะหรือว่าโกบอยคัทหลังถูกวิพากษ์วิจารณ์กับการสัมภาษณ์ทอยทอยอดีตนักแสดงซีรีส์ผู้ต้องหาคดีฆ่าแฟนสาวเมื่อปี 2564 ค่ะการสัมภาษณ์ทอยทอยได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยในเหตุการณ์เกิดจากมุมของตัวเองซึ่งทำให้เกิดเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายคนตายไม่มีโอกาสได้พูดอีกทั้งครอบครัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ต้องมาเจ็บช้ำอีกซึ่งวันนี้นะคะก็จะพาทุกท่านนั้นมาติดตามค่ะพักในเรื่องประเด็นดราม่าแล้วมารู้จักประวัติโกบอยกันมากขึ้นว่าเขาคือใครมาจากไหนนะคะโดยเจ้าตัวอย่างโกบอยหรือธนวัฒน์ชาวสมุทรค่ะเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังเจ้าของช่องโกบอยคัทปัจจุบันอายุ 46 ปีเติบโตในครอบครัวชาวประมงค่ะจังหวัดระนองเจ้าตัวเรียนถึงแค่ชั้นม.3 ก็ออกไปช่วยแม่ขายของค่ะชีวิตปัจจุบันก็ทำหลายอย่างทั้งธุรกิจเปิดร้านขายโทรศัพท์ธุรกิจโรงแรมธุรกิจเหมาก่อสร้างเจ้าตัวประสบความสำเร็จจากการเป็นเจ้าของกิจการทัวร์แกนอันดามันทราเวลผู้ที่ริเริ่มบุกเบิกทำให้สื่อและนักท่องเที่ยวชาวไทยเห็นความงามของเกาะหัวใจมรกตแห่งทะเลพม่าเรื่องราวนี้นะคะก็เมื่อ 6 ปีที่แล้วค่ะต่อมาในช่วงโควิดระบาดทำให้ธุรกิจเจ้าตัวได้รับผลกระทบหนักเสียหายไปกว่า 40 ล้านช่วงแรกของการเปิดช่อง YouTube โกบอยก็ชวนเพื่อนดารามาทำร่วมนะคะก็กลายเป็นที่รู้จักค่ะตอนนั้นเนี่ยทำร่วมกันกับนิกกี้ณฉัตรปัจจุบันช่อง YouTube อย่างโกบอยคัทก็มีผู้ติดตามกว่า 1 ล้านคนหลังนำดนตรีเข้าไปเล่นในเรือนจำทำให้เรียนรู้สัจธรรมของโลกหลังกำแพงและโกบอยก็ได้แรงบันดาลใจในการทำรายการนี้จากเพื่อนข้างในหรือ Friend Inside จุดประสงค์เพื่อแลกเปลี่ยนความผิดพลาดจากผู้ต้องขังเป็นบทเรียนให้กับคนรอบข้างในการใช้ชีวิตนั่นเองละค่ะ